ร่างกายคน ต้องการอาหารดีๆที่มีประโยชน์ ถ้าเราทานอาหารที่ไม่ดี ถึงแม้อร่อย ร่างกายก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ให้ร่างกายไม่แข็งแรงได้ เป็นโทษแก่ร่างกาย ถ้าเราทานอาหารที่ดี แม้ไม่อร่อย ร่างกายก็แข็งแรงได้ จิตใจก็ต้องการอาหารเช่นเดียวกัน ต้องการอาหารที่ดี ทำให้จิตใจดวงนั้นมีความสุข จิตใจดวงนั้นมีความฉลาด มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ถ้าเราทาน แต่จิตใจดวงนั้นนะ ได้เจอสิ่งที่ อารมณ์ที่ไม่ดี จิตใจดวงนั้นก็มีแต่ความทุกข์ ความเศร้าหมอง อาหารจิต สิ่งที่ดีๆก็เรียกว่าเป็นกุศล สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยแก่จิตใจเรียกว่าเป็นอกุศล เราลองดูสังเกตดูจิตใจตัวเอง ว่าแต่ละวันแต่ละคืน จิตใจเราเนี่ย กำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหน กำลังกินอาหารจิตแบบไหน จิตใจที่เสวย อยู่ในอารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นยังไง จิตใจดวงนั้นไม่มีความ ละอาย ไม่มีความเกรงกลัว ต่อบาปกรรม นี่กำลัง เสวยกินอารมณ์อกุศลอยู่ ไม่มีความละอาย ไม่มีความเกรงกลัวบาปกรรม จิตดวงนั้น มีแต่ความละโมบ อยากได้ มีแต่ความตนีหวงแหนในทรัพย์สมบัติ กลายเป็นความละโมบขึ้นมา เป็นผู้ที่มีแต่ความอิจฉา ริษยา อิจฉาคือริษยาคือ ไม่ยินดีไม่พึงพอใจ ในความดี ในความเจริญรุ่งเรืองของผู้อื่น ในความสุขของผู้อื่น ไม่มีความพอใจในสิ่งนั้นเป็นความอิจฉาริษยาขึ้นมาในจิตในใจ แม้แต่ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญ ความหดหู่ ท้อแท้ นี่ก็เป็นอารมณ์จิตอกุศล ที่ทำให้จิตเราเกิดความเศร้าหมอง เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ จิตใจอ่อนแอ แค่ฟุ้งซ่าน แค่หดหู่ไม่ขวนขวาย รำคาญ เนี่ยเป็นจิตอกุศลทั้งสิ้น ถัดจากนั้นไป ฟุ้งซ่านรำคาญต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องความโกรธ อาฆาตพยาบาท ผูกโกรธ เวลาผ่านไปแล้วก็โกรธอยู่ในใจนั่นนะผูกโกรธไว้ แค้นอยู่ในใจ ทำร้ายใจตัวเองตลอดเวลา หรือแม้แต่ความที่มีทิฏฐิมานะ ความทะนงตน หลงตนเอง หัวดื้อ แข็งกระด้าง เย่อหยิ่ง เริ่มดูหมิ่นผู้อื่น เหยียดหยามผู้ที่ต่ำกว่า ยกตนเสมอท่าน ตีเสมอบุคคลที่สูงกว่า ลบหลู่คุณท่าน นี่เป็นพวกมานะ ทิฏฐิก็คือเป็นพวกที่มีจิตเห็นผิด จากทำนองของธรรมความเป็นจริง มีความโอ้อวด เจ้าเล่ห์ หลอกลวง นะหรือแม้แต่ความหลงในอารมณ์ ไม่รู้ขาดสติ ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในอารมณ์ไหนอยู่เป็นความลุ่มหลง เป็นผู้ที่ประมาท มัวเมา การประมาทมัวเมาคือผู้นั้นเป็นผู้ที่ขาดสติและปัญญา ส่วนจิตที่ฉลาดมีกุศลเป็นยังไง จิตดวงนั้นเขาเป็นผู้ที่มีศรัทธา ในองค์คุณตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นผู้เชื่อเรื่องกรรม และวิบากกรรมเชื่อผลแห่งกรรม เป็นคนที่มีความละอาย เกรงกลัว ต่อบาปกรรม นะเป็นผู้ที่มีสติ มีสติ ถัดจากมีสติเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เบา อ่อนโยน จิตที่คล่องแคล่ว นะเหมาะควรแก่การงานคือคล่องแคล่วเหมาะควรแก่การงานทางจิตใจคือจิตที่มีความตั้งมั่น นะจิตที่มีความเมตตา จิตที่มีปัญญา สิ่งเหล่านี้เป็นจิตที่เป็นกุศล เรายองมองย้อนกลับมาที่ใจตัวเอง วันวันหนึ่งคืนหนึ่ง จิตใจของเราอยู่ในอารมณ์แบบไหน เราจะทราบได้จิตเราจะมีความสุขจริงไหม เพราะเหตุเนี่ยในใจเราอยู่แต่อกุศลทั้งวี่ทั้งวัน จิตที่เป็นกุศลทั้งวันเนี่ยเรามีกี่นาทีกี่ขณะ กี่เวลา แค่ฟุ้งซ่านมันก็คือจิตดวงนั้นไม่ฉลาดแล้วเป็นอกุศล คนเราเป็นเรื่องปกติ ที่เราอยู่ทางโลกเราเคยเจอการฟุ้งซ่านจิตรำคาญจิตท้อแท้หดหู่ โลภโกรธหลงอยู่กันอยู่เป็นเรื่องปกติไป บางทีเราก็เพลิดเพลินในอารมณ์อันนั้น ด้วยจริตเราชอบแบบนั้น คนมักโกรธเวลาโกรธเขาก็รู้สึกพอใจ นะได้ระบายอารมณ์สะใจ แต่กำลังเสวยอกุศลในจิตอยู่ เหมือนอาหารนั้นที่ตัวเองถูกปากแต่อาหารนั้นเป็นพิษ ก็ทานอยู่อย่างนั้น อิจฉาริษยาอยู่ในจิตในใจ ตลอดเวลา ไม่พึงพอใจขุ่นมือขุ่นเคือง ขุ่นมัวในใจตลอดเวลา เป็นอกุศลทั้งวี่ทั้งวัน จิตดวงนั้นมีแต่ความทุกข์เดือดร้อน ไม่มีความสุขที่แท้จริง เป็นจิตที่อ่อนแอ ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ การที่เราจะรู้ว่าใจเราเป็นยังไง อยู่ในอารมณ์แบบไหน ต้องเป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่อ จิตนี้ปรุงแต่งด้วยความหลง จิตคนปกติปุถุชน หุ้มห่ออยู่ด้วยความหลง ปรุงแต่งด้วยความหลง แล้วเราไม่ได้รู้ตัว ปรุงออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เป็นความโกรธโลภโกรธหลงมานะทิฏฐิ แล้วเราไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัว หากปรุงที่เป็นอกุศลขึ้นมา ถัดจากนั้นไปก็จะเป็นคำพูด การกระทำที่เป็นบาปกรรม แต่หากที่เราปรุงเป็นกุศลขึ้นมา ถัดจากนั้นไปเป็นการคำพูดการกระทำที่ดีงดงาม เราต้องมีสติ รู้เท่าทันความคิดตลอดเวลา ประการแรกจิตใจเราก็เป็น จิตใจที่มีความสุข นะเราไม่เดือดร้อน การพูดการกระทำของเราก็เป็นสิ่งที่งดงามถูกต้อง ไม่สร้างบาปกรรมขึ้นมา แก่ผู้อื่นแก่สัตว์อื่นแม้แต่ตัวเอง จิตใจก็มีความร่มเย็น แค่เรามีสติเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ที่ปรากฏขึ้นมาในจิตในใจ ที่ปรุงแต่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาเราจะได้ระงับทัน ไม่ไหลตามสิ่งที่มันปรุงแต่งออกไปนั้น นะเป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่อ บาปกรรมใหม่ๆก็จะไม่เกิดขึ้น ความเจริญ สติที่เรามีนะเราเจริญธรรมได้มากกว่านั้นขึ้นไป เป็นผู้ที่มีสมาธิมีปัญญาได้ต่อไป จากการที่เริ่มต้นมีสติ เพราะฉะนั้นให้เป็นฝึกหัดอยู่ตลอดเวลา มีสติอยู่ในกายในใจเจ้าของตลอดเวลา ในกายก็รู้ที่ลมหายใจก็ได้ เวลาที่เราไม่ได้ทำการงานใดอยู่เฉยๆอยู่กับที่ เราก็รู้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเรา ให้เป็นกรรมฐานประจำใจเรา แล้วแต่คนถนัดผู้ใดอาจจะระลึกคำว่าพุทโธก็ได้ท่องพุทโธอยู่ในใจตลอดเวลา ขณะที่เราไม่ได้ทำการงานเราก็ท่องพุทโธในใจ ทำการงานเราใช้สมองคิดงานเราก็ไปอยู่กับงานนั้น มีสติอยู่กับการงานที่เราทำการงานที่ไม่ต้องใช้สมองเราก็กลับมาระลึก รู้ที่พุทโธหรือลมหายใจ นะทำการงานที่เราใช้การเคลื่อนไหวร่างกายก็แบบมีสติอยู่ที่กับการเคลื่อนไหวร่างกายนั้น ยืนเดินนั่งนอนคู่เหยียด ดื่มรับประทานอาหารทำงานบ้าน มีสติกับการเคลื่อนไหวตลอด สติเราก็จะมีความตั้งมั่นขึ้นมา มีความแก่กล้าขึ้นมาเห็นความคิดตัวเองอยู่มากขึ้น เห็นมากขึ้นกระชั้นความคิดไปคิดดีคิดไม่ดีสติก็รับทราบและลึกอยู่ในปัจจุบันรู้เท่าทันความคิด ทำต่อเนื่องไปนะจิตจะเกิดความสงบร่มเย็นขึ้นมา เพราะเมื่อมีสติรู้เท่าทันความคิดความคิดก็ดับไปขณะหนึ่ง สติก็เกิดขึ้นมาขณะหนึ่งมีสติต่อเนื่องรู้เท่าทันความคิดความคิดกระชั้น กระชั้นความคิดไปเป็นความสงบขึ้นมาความคิดเริ่มน้อยลงสติเริ่มแก่กล้ามากขึ้นเกิดเป็นความสงบขึ้นมา ความสงบร่มเย็นเราก็รู้สึกสบายเพราะเป็นการปล่อยวางอารมณ์ชั่วคราว การแบกอารมณ์ความคิดเป็นมีน้ำหนัก คิดมากๆเราก็นอนไม่หลับคิดมากๆเกิดความทุกข์ เมื่อปล่อยวางความคิดได้ขนาดหนึ่งนั่นเกิดเป็นความร่มเย็นเรามีความเบาสบายขึ้นมาเกิดอาการเบากายเบาจิต นี่เป็นภูมิเบื้องต้นในการฝึกสติ เมื่อมีความสงบตั้งมั่น อยู่บ่อยๆนะจิตคอยสังเกตขณะนั้นในความว่างมีความรู้ นะเราไปอยู่ที่ความรู้ ความว่างมีความรู้อยู่ ความรู้เนี่ยสิ่งที่เรียกว่ารู้เนี่ยคือจิตผู้รู้เราสิ่งที่สมมติเรียกว่าจิตเรา เราจะอยู่ที่ตรงนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีภาวนามีหลักเกณฑ์เริ่มหาจิตใจตัวเองเจอ คนโดยมากหาจิตตัวเองไม่เจอ นะฝึกสติใหม่ๆเราจะเจอเฉพาะอาการของจิตที่มันปรุงออกมา แต่จุดจิตดวงรู้จิตสักแต่ว่ารู้แค่ความรู้สึก คนที่ไม่ถึงสมาธิหาไม่เจอ นะแต่ที่ไปถึงสมาธิจิตมีความสงบบ่อยครั้งเข้าสังเกตดูในความว่างมีความรู้อยู่เราไปอยู่ที่ความรู้นั้น นะเป็นอาการรู้สักแต่ว่ารู้ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น รู้สักแต่ว่ารู้เพียงเท่านั้นที่เหลือเป็นอาการที่มันปรุงออกมาจากจิตดวงนี้ นะเราไปถึงต้นตอแล้วเราอยู่ที่ตรงนั้นเมื่อมีอาการปรุงแต่งออกมาเรายิ่งเห็นชัดเจนเพราะเราเป็นผู้ที่มีสมาธิจิตที่ตั้งมั่น รู้เด่นขึ้นมาอาการใดที่ปรากฏมาเราก็เห็นชัดเจน คิดดีคิดไม่ดีปรุงแต่งเราเป็นผู้ที่ตั้งมั่นสมาธิคือการตั้งมั่นไม่ไหลไปตามอารมณ์ นะจิตดวงนี้เด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ที่ตัวที่จิตตัวเองเลย ดูรู้ได้ความวางเฉยสักแต่ว่ารู้ขึ้นมาไม่ไหลตามอารมณ์นี่คือภูมิแห่งสมาธิที่ถูกต้อง สมาธิที่ถูกต้องจิตตั้งมั่นแบบนี้ เรากลับมา ย้อนมามองดูกายตัวเองกายแยกออก เราจะเห็นกายสักแต่ว่าก้อนธาตุก้อนหนึ่ง นะดินน้ำไฟลมรวมตัวกัน อยู่กับเรา เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาไม่ใช่ว่าเรียกว่าอะไรแต่จิตหลงเนี่ยไปหลงยึด ว่าดินน้ำไฟลมก้อนนี่คือร่างกายของเรามาหลงยึดมาหวงแหน รักใคร่ยินดีในก้อนธาตุก้อนนี้ โดยธรรมชาติก็คือก้อนดินน้ำไฟลม กายไม่เคยเรียกว่าอะไรทั้งสิ้นแต่จิตหลงไปสมมุติทั้งสิ้น สมมุติสวยไม่สวยขี้ริ้วขี้เหร่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่นหลงรักใคร่ยินดีเพลิดเพลินในสิ่งดังนั้น แม้แต่นามธรรมในจิตใจเราความคิดนึกปรุงแต่งสักแต่ว่าปรุงสักแต่ว่าเกิดสักแต่ว่าดับไปไม่ได้เป็นสาระอะไรจิตหลงตรงนี้ก็คงเข้าไปหลงยึดยินดียินร้ายกับสิ่งนั้นที่มันปรากฏขึ้นมาสาวต่อเนื่องไปเห็นความเป็นจริง เหตุแห่งทุกข์คือการที่เราหลงไปหลงยึดหลงอยากในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่ารูปว่านามสิ่งภายนอกภายในหากเราเข้าไปหลงยึดหลงอยากนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราออกไปยึดไปอยากล้วนอยู่ในตกอยู่ในอำนาจแห่งไตรลักษณ์ทั้งสิ้น นะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่เคยคงที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วที่สุดแล้วคือบังคับบัญชาไม่ได้ ถึงเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะว่าบังคับบัญชาไม่ได้ มีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับตามสภาพ ถ้าเป็นตัวตนของเราเราต้องบังคับสิ่งนั้นได้สั่งได้นี่บังคับบัญชาไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นคนที่ไปหลงยึดหลงอยากย่อมเกิดความทุกข์ขึ้นมาอย่างแน่นอน จิตดวงนี้เห็นสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายเราจะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่น เพราะรู้สึก เห็นจริงว่าเข้าไปยึดเมื่อไหร่เป็นความทุกข์ขึ้นมาจิตดวงนี้จะค่อยปล่อยวาง จากความยึดมั่นถือมั่นนี้ จิตดวงนี้คุณภาพจิตเริ่มเปลี่ยนแปลงทิฏฐิความเห็นที่เราเคยเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นตัวตนของเราเริ่มเปลี่ยน นะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางสักกายทิฏฐิความเห็นผิดๆว่ากายใจเนี่ยเป็นตัวเราจริงๆจิตเชื่อมั่นว่ามันก็เป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่ง นะต่างคนต่างจริงกายเป็นกายจิตเป็นจิตเวทนาเป็นเวทนาต่างคนต่างจริงไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง นะเป็นภูมิธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติไปแล้วเราจะ พบกับสิ่งเหล่านี้ได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้จากการประพฤติปฏิบัตินะให้เราทุกๆท่าน ญาติโยมพระเรานะตั้งใจทำความดี ตั้งใจเจริญสติ มาคอยสังเกตจิตใจตัวเองตลอดเวลาดูว่าจิตใจเราขณะนี้เป็นยังไง ถ้าเป็นอกุศลก็รีบละเสียเจริญกุศลทำจิตให้เกิดความตั้งมั่นเราเดินปัญญาเราเห็นความจริง ของธาตุขันธ์ร่างกายจะเกิดการปล่อยวางถึงความพ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงนะฝากแง่คิดไว้ทุกๆท่านไปประพฤติปฏิบัติจะได้มีความเจริญในทางธรรมกันทุกๆท่าน